สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็ อีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้นะครับผมเราก็ห่างหายกันไป 2 วันนะครับผมเนื่องจากงานนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวสารในส่วนของตัว Diamond Royale ใหม่เนี่ยออกมาแล้วนะครับผมจะเป็นชุดอะไรก็เดี๋ยวเราน่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูชุดเต็มๆกันนะครับผมเนาะ วิดีโอเปิดคลิปนะครับผมก็จะเป็นวิดีโอตัวเต็มของเจ้าAK มังกรฟ้านั่นเองนะครับผมมังกรไฟสีฟ้านั่นเองนะครับผมหรือว่ามังกร มันเป็นมังกรหิมะหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าขอเรียกว่ามังกรฟ้าแล้วกันนะครับผมเนาะ ก็เป็น AK นะครับผมที่น่าจะมาพร้อมๆกันทุกเซิร์ฟในวันที่ 24 นะครับผมแต่ว่า ผมเห็นแบนเนอร์เนี่ยปล่อยออกมา หลายเซิร์ฟมากๆเลยนะครับผมที่เป็นแบนเนอร์เกี่ยวกับตู้สุ่มนะครับผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเอาเข้ามาแบบนั้นด้วยหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าผมเห็นเนี่ยแบนเนอร์เนี่ยหลายตู้หลายรูปมากๆนะครับผมเนาะ ก็นั่นแหละนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับผมเนาะแล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตกิจกรรมเกี่ยวกับเจ้าตัว กิจกรรม Booyah ด้วยนะครับผมเพราะมันมีกิจกรรมไอตัวนี้มานะครับผมตั้งแต่เมื่อวานและเป็นกิจกรรมบนเว็บนะครับผมซึ่งตอนแรกมันยังไม่สามารถเข้าได้ นะครับผมก็จะเป็นการให้เราเนี่ยทำ quest นะครับผมซึ่ง quest ที่1นะครับผม quest เป็น quest เกี่ยวกับอะไรเนี่ย Booyah นะครับผมเป็นการ Booyah นะฮะก็คือ 3 ครั้งเนี่ย1ครั้งจะได้รับตั๋วโกนะครับผม2ครั้งจะได้รับเป็นอาหารคู่หูนะครับผมแล้วก็3ครั้งเนี่ยจะได้รับเป็นตั๋วสุ่ม Diamond Royale นะครับผมอันนี้จะเป็น mission ที่3นะครับผมเนาะอันนี้จะเป็น mission เพื่อนซี้นะครับผมเป็นลงเล่นกับเพื่อนนะครับผมเป็น mission ที่4เนาะจะเป็นรับตั๋วนะครับผมลงเล่น1เกมนะครับผมรับตั๋วสัมภาระนะครับผม7วันนะครับแล้วก็จะเป็นเล่น2เกมนะครับผมกับเพื่อนรับตั๋วสัมภาระ airdrop 7วันแล้วก็เล่น3เกมกับเพื่อนรับตั๋วสัมภาระตาล่า7วันนะครับผมแล้วก็เส้นทางนักล่านะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการคิวก็คือเป็น mission ที่1นั่นเองนะครับผมคิว1นะครับผมรับแผนที่เสบียงนะครับผมคิว2รับตาล่าสังหารคิว3รับเป็นเรียก airdrop นะครับผมแล้วก็ อย่างอื่นก็อะไรเนี่ยตึ๊ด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  เอ้ยหรือมันผิดเนี่ยมันน่าจะผิดนะเนี่ยผมมีข้อมูลที่มันน่าจะผิดแต่มันก็เรียงตามนี้เลยนะครับผมเป็นของ mission ที่1นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นเส้นทางสายชิลนะครับผมอันนี้ผมเป็นข้อมูลจาก GM นะครับผมเขาบอกมานะครับผมใครเล่นแล้วก็น่าจะได้รับแล้วนะฮะลงเล่น1เกมนะครับผมรับตั๋วสัมภาระ3วันนะครับผมเป็นเครื่องตรวจแล้วก็ลงเล่น2เกมนะครับผมรับตั๋วสัมภาระ AirDrop 3วันแล้วก็ลงเล่น3เกมรับตั๋วสัมภาระนะครับผมตาล่าสังหาร3วันนะครับผมแล้วก็เมื่อนะครับผมเมื่อลงเล่นครบทั้ง4 mission แล้วเนี่ยจะรับมาเป็นตัวกระเป๋าตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็ตามรูปเลยนะครับผมเป็นกระเป๋าเกี่ยวกับเซต Booyah นี่แหละนะครับผมแล้วก็ login นะครับผม login เนี่ยวันที่24เนี่ยจะรับฟรีเลยนะครับผมรับฟรีเลยเป็นกล่องสีม่วงข้างบนนั่นเองนะครับผมเป็นตัว Airbot นะครับผมตามนี้เลยนะครับผมเนาะก็มาอัปเดตให้ฟังประมาณนี้สำหรับกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับผมเป็นชุด Booyah นะครับผมมาแล้วนะครับผมเป็นชุดนี้เลยนะครับผมที่ผมเคยรีวิวไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับผมเนาะก็จะมาลองเล่นกันนะครับผมเนาะแต่ว่าเซิร์ฟอื่นเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเอามาถูกกว่านี้นะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยมันก็ ลดสูงสุดแล้วแหละนะครับผม 80% นะครับผมก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมลองเล่นยังไงก่อนเล่นเป็นตึ๊ด ตัวนี้ไปเลยนะครับผมไม่ต้องแสดงเลยนะครับผมลีลานะฮะกดไปเลยครับผม เป็นปลาลูกดอกนะครับผมคุณได้รับ500แต้มจัดไปครับลด 80% โอ้โหลดกระจุยนะฮะลดกระจุยนะครับผมเรียบร้อยเรียบร้อย มันมีร้านค้าให้แลกเปลี่ยนด้วยว่ะท่านผู้ชมมันสามารถแลกเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างเนี่ยสักครู่นะครับ เติร์ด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 เป็นของประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ค่อยมีของอะไรดีสักเท่าไหร่นะฮะ มีร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับผม 2,000 แต้มจะแลกเป็นตัวเซตได้เลยนะครับผมนะอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมน่าจะมีแต่ของเก่าๆที่มีแล้วนะฮะ มา จัดไป ตึง มาครับผม เรียบร้อยยังไงออกไหมไม่ออกนะครับผมโหเกือบโดนว่ะท่านผู้ชมเกือบโดนแต่ไม่โดนว่ะโหเกือบไปแล้วนะฮะมา โหยังไม่ 2,000 แต้มเลยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะ ถามว่ามันแพงไหมมันก็ โอ้โหเสียงแหบขออภัยด้วยครับเสียงแหบนะ <coughs> ถือว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงนะครับผมเพราะมันลดราคาตั้งแบบว่า80% นะครับผมก็เหลือแค่50เพชรเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าราคาถูกอยู่พอสมควรเลยนะครับมา น่าจะถึงแล้วแหละ 2,000 นะครับผมนะก็สามารถแลกได้เลยนะครับผมตรงนี้นะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วนะฮะ <laughs> เกินแล้วเกินแล้วเกินแล้วนะฮะ มา เรียบร้อยนะครับผมก็ <coughs> โอ้ย <coughs> เดี๋ยวจะแลกให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมนะ มาจะไปครับผมรับสำเร็จนะครับผมในส่วนของตัวเซต Booyah เรียบร้อยแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมนะก็อย่าไป ตากลมตากฝนมากนะครับผมฝนมันไม่มีหรอกนะครับผมมันมีแต่ลมเนี่ยแหละนะครับผมลมหนาวนะฮะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมไม่อยากให้เจ็บคอเหมือนผมนะฮะ <laughs> มันเสียงแหบนะฮะเอ้ยเซ็ง ก็ได้มาประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับชุดเซตบูย่านะครับผมนี่เป็นไงลองใส่ไปเลยนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมแหมเข้าตรีมจริงๆนะครับผมนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปในส่วนของตัวที่เป็น เดี๋ยวนี้เป็นอันนี้เอางี้ก่อนดีกว่านะครับผมมีแบนเนอร์หน้าตู้ที่บอกว่าเป็น Diamond Royale เนี่ยมาให้ดูนะครับผมก็เป็นรูปนี้เลย ซึ่งตอนนี้นะครับผมเขาก็มีการถกเถียงกันอยู่นะครับผมว่ามันจะเป็นรูปมันจะเป็นชุดนี้หรือว่ามันจะเป็นชุดเกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับผมที่เป็นชุดธีมสีดำแดงนะครับผมเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีแบนเนอร์ออกมาก่อนนะครับผมก็คาดว่าจะเป็นชุดนี้สักประมาณ 70% แล้วกันนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชุดเต็มๆกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมและนี่ก็จะเป็นท่าเปิดตัวนะครับผมก็น่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมที่สามารถยืนยันได้ว่ามันอาจจะเป็น Diamond Royale จริงๆก็ได้นะครับผมเพราะว่า Diamond Royale ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีท่าเปิดตัวนั่นเองนะครับผมเนาะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะแต่ผมยังไม่ชัวร์นะครับผมว่าตู้นี้เนี่ยมันจะมีอะไรตู้อะไรมาคั่นอีกหรือเปล่านะครับผมอาจจะเป็นตู้ฮาโลวีนมาคั่นกลางหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าชุดนี้เนี่ยมันน่าจะเป็น Diamond Royale เนี่ยอย่างแน่นอนเลยนะครับผมนะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นแขนปีศาจนะครับผมที่เราเคยพูดถึงกันไปเลยนะครับลักษณะชุดเซ็ตก็จะแยกได้ทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันนะครับผมมีทรงผมนะครับผมดวงตาเนาะดวงตาก็จะเป็นค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแยกเป็นสีหน้านะครับผมก็คือเป็นสีทั้งหน้าเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมีแค่ดวงตาที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นลักษณะทรงผมนะครับผมนี่ทรงผมโคตรเท่นะครับผมเนาะแล้วก็จะมีเป็นดวงตานะครับผมดวงตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็นตาสีแดงนะครับผมเหมือนกับตาแวมไพร์อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็เป็นชุดเซตที่คาดว่าจะเป็น Diamond Royale นะครับผมนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างแน่นอนแหละแต่ว่ามันอาจจะมีตู้อะไรมาคั่นกลางอีกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าแบนเนอร์เนี่ยมันออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับผมนี่ถ้าเปิดตัวแม่งโคตรเท่เป็นแขนปีศาจนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยครับผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของเจ้าตัวที่คิดว่าจะเป็น Diamond Royale ใหม่นะครับผมอันนี้คือคิดว่านะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นชุดพิเศษเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีในส่วนของตัวแบนเนอร์ใช่ไหมนะครับผมคิดว่าแบบนั้นนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับผมเอามาให้ดูนะครับผมอัปเดตให้ดูแต่ว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมเนาะก็ต่อไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปในเซิร์ฟที่มีเกี่ยวกับท่าทางใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับท่าทางใหม่นั่นเองจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปเลยนะครับผมไปกันครับผมที่เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีเกี่ยวกับท่าทางใหม่แล้วนะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ของเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็ยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์อินเดียนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าท่าทางใหม่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับผมแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเห็นแล้วนะครับผมเวลาดูแบบในคอลเลกชันอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราเอามาดูในคอลเลกชันมันมีไหมน่าจะมีนะเพราะว่ามันเป็นท่าทางใหม่ของ patch นี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูก่อนเลยแล้วกัน นะครับผมไหนเอ่ยไหนเอ่ยเติร์ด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 มันจะเรียงท่าตามนี้เลยนะครับผมนะท่าทางใหม่เก่าเรียงตามนี้เลยนะฮะ ท่าทางนี้เหมือนจะยังไม่เอามานะครับผมท่าทางนี้นะฮะนี่จะเป็นท่าทางนี้นะครับผมเป็นท่าทางกัปตันบูย่าซึ่งจะมาคู่กับตัวละคร K ก็คือตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในร้านค้ากันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นกิจกรรมลักษณะประมาณไหนนั่นเอง นะครับผมในส่วนของแถบกิจกรรมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมก็สักครู่ดิอาจจะเป็นของรางวัลอยู่ในนี้เลยนะครับผมก็สามารถดูในกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับผมท่าทางก็จะเป็นชูลูกไฟนะครับผมชูลูกไฟมีคำว่า K แล้วก็มือซ้ายเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าเสกคำว่าบูย่านะครับผมนี่อย่างนี้เลยนะครับผมนี่โคตรเท่นะครับเสกคำว่าบูย่าแล้วก็มีไฟขึ้นมาด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าขึ้นมาจากอะไรเหมือนกันนะครับผมแต่มันขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ลักษณะท่าทางก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะ อลังการอยู่พอสมควรนะครับผมถ้าอยู่ในเกมนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวกิจกรรมกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาเอาเข้ามาในรูปแบบกิจกรรมของอะไรนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับผมนะ ลักษณะหน้าตากิจกรรมนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะครับผมสุ่ม1ครั้งนะครับผมใช้ 12 เพชรแล้วก็สุ่มแบบพรีเมียมนะครับผมเขาจะได้ทั้งหมด มาเป็น1ครั้งเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าโอกาสได้เนี่ยจะสูงกว่านะครับผมเป็น 25 เพชรนั่นเองนะครับผมลักษณะตู้สุ่มก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นคล้ายๆกับ วงล้อนะครับผมก็จะมีของรางวัลเป็นชิ้นส่วนนะครับผมเป็นกล่องสุ่มสกินปืน K นะครับผมซึ่งเป็นกล่องสุ่มสกินปืนที่มาคู่กับเจ้าตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีกระทะนะครับผมมีเป็นพวกตาร่าต่างๆนะครับผมแล้วก็มีตัวสุ่มเนาะแล้วก็ตัวสุ่มนี้น่าจะเป็นจำกัดจำนวนวันด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็มีอาหารสัตว์แล้วก็มีจำนวนขั้นนั่นเอง นะครับผมในส่วนของของรางวัลใหญ่นะครับผมของกิจกรรมนี้เนี่ย <coughs> ก็จะมีเป็นกระทะนะครับผมซึ่งเซิร์ฟไทยเนี่ยก็เอากระทะเข้ามาแบบหลายกิจกรรมแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็ของรางวัลใหญ่อีกอย่างหนึ่งที่จะพามาดูกันเลย ก็จะเป็นในส่วนของตัวท่าทางนั่นเองนะครับผมซึ่งท่าทางก็จะเป็นท่าทางกัปตันบูย่าตัวนี้เลยนะครับผมเป็นของรางวัลใหญ่ที่อยู่ในคำว่าพรีเมียมนั่นเอง ซึ่งการสุ่มแบบว่า normal spin เนี่ยมันจะมีโอกาสได้แบบของรอบนอกด้วยนะครับผมแต่ว่าการสุ่มแบบ premium spin เนี่ยมันจะได้แค่ของข้างในนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับผมก็เป็นลักษณะการสุ่มประมาณนี้นะครับผมต้องมารอดูกันว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเข้ามาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราวับกลับไปในเซิร์ฟไทยกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมครับผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังกันประมาณนี้นะครับผมในส่วนของผู้โชคดีจากคลิปที่แล้วที่เป็นวันเกิดของผมเนี่ยผมก็จะแปะไว้ในคอมเมนต์ปักหมุดให้เลยนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับผมก็เดี๋ยว ให้ผู้โชคดีนะครับผมมารายงานตัวนะครับผมแล้วผมจะ add เพื่อนไปเนาะแล้วก็รับด้วยนะครับผมถ้ารับไวเนี่ยผมก็จะมาเช็คอีกทีนึงในช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับผมแล้วผมก็จะส่งให้เลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมจุกรู